ครับ
ตรงๆเฮือน
อืม
อันนี้ห้องห้องบ่ซื้อเฮาก็จะลบหลู่บ่ละเฮา
บาดนี้มาร่วมกันกับความฝันของพ่อเสริฐที่ว่า
อ่าความฝันก็คือ
ไปอ่าหลุมศพสี่สี่หลุม
แม่นแม่น
มีกี่มีไปจก ลูกชายไปจกหู
แม่นก้น
มีขี้เข็บสองตัว
เออไปก้นก้นหัวญี่ปุ่น
ก็เลยมาตรงกันที่สี่สอง
แม่นมันตรงกันพอเสือก็เล่นเน้นเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี เมื่อคืนเนี่ยก็ตามแตกตุ้มเลย
แตกตุ้มเลยเนาะ
สองสี่ตรงๆบ่ได้กลับ
เออ แม่น
สองสี่บ่ต้องกลับเลยลาวอุ้ยลาวพ่อเสริฐเข้าหางวดติด
แม่น ห้างวดติดแล้ว
สองสองงวดก่อนก็มา
แม่น
งวดถัดไปนั่นแปดศูนย์บ่ฮึฮึอีหยังสักอย่าง
แปดศูนย์
ก็รู้รู้สึกว่าอ่ารู้สึกว่าหางวดติดนี่คือบนเป็นบนล่างเป็นล่างมาตลอด
ครับ
ออกล่างก็คือล่างเลยแล้วแล้วก็ตัวตรงพร้อม
ครับ ออกตรงบ่ออกกลับ
บ่ออกครับพร้อมตัวตรงพร้อม
หางวดติดแล้วลาวพ่อเสริฐเนาะ
หางวดติดแม่น
สองสี่เมื่อวานนี้ผมก็ได้อยู่ดอกเพราะได้ค่าน้ำมันรถอยู่ครับ
ปลาทูปลาทูปลาทู
<laughs> บอกให้จอดเบิ่งอยู่ตัว <laughs> เอาให้จอดเบิ่ง
<laughs> เอานี่เป็นตัวเลขปริศนาล่าสุดเนาะครับ นี่คือที่มาที่ว่าตอนนี้พ่อเสริฐ
เน้นมาที่หก
มันเน้นมาที่
หกสี่สอง
หกสี่สอง
แต่ว่าตัวเดิมก็ยังคงเดิมนั่นแหละอ่ายังคงเดิม
ครับ บาทนะบาทนี้ไปเบิ่งในช่วงในส่วนของตัวเลขนี่นะครับ
ถ้าจะบอกตามสโลแกนพ่อเสริฐก็คือตั้งแต่ตั้งแต่เป็นอ่าลง YouTube มาเนี่ยก็หลายปีแล้วก็คือตามสโลแกนตัดเล่นหน้าหลังสั่งก๋วยเตี๋ยวรอเนี่ยคือถิ่มบ่ได้เด็ดขาด
ครับ
ทุกงวดทุกคลิป
บ่ต้องเอาหน้ากับหลังมาใส่กัน ให้ตัดหน้าตัดหลัง
แม่นตัดหน้าหลังเลยบ่ต้องหกประตูคือตัดเล่นหน้าหลังแต่เฮาตัวเต็งเนี่ยแต่ว่าตัดเล่นหน้าหลังพ่อเด็กพ่อเสริฐบ่คือผู้อื่นเป็นแบบนี้ตลอด
ครับ ครับ เดี๋ยวอันนั้นมัน ลายตาเดี๋ยวผมเอาสมุดที่ผมจดให้ เอฟ ซี เบิ่งดีกว่าครับ
อืมจดเลยเดี๋ยวเพิ่นสิว่าพ่อเสริฐคือไล่ตาคือเล่นสีแท้ <laughs> มันความความเสียไฟมัน
อ้าว นี่เนาะ เบิ่งเด้อครับบัดนี้เบิ่งสมุดลายมือ คนมีโชคคัดออกมาให้เบิ่งเนาะครับ
ถ้า เอฟ ซี บ่มีความมั่นใจลังเลเลขก็คืออ่าตัววิ่งรูดพ่อเสือนี่รุดยาก
วิ่งรูด
นะ
ศูนย์กับแปด
อ่าตัววิ่งรูดนี่รุดยากทุกแนวทางรุดยาก
นะครับ แต่ว่าพอเสิร์ชว่างวดนี้ตัวที่ว่ามั่นใจมักที่สุดคือเลขแปดเลขวิ่งในสี่ตัวนั้น
แม่นคือเลขแปดแม่นคือมาคือเลขแปด
ครับ เลขหลักศูนย์สี่แปดนะครับ เด่นศูนย์รองสี่กันแปดแต่ว่าพอเสิร์ชมั่นใจเลขแปดมากที่สุดมักนะนะให้ว่ามักเนาะพ่อเนาะ
มัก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 ส่วนตัวรถ
ครับ ถ้ารูดก็รูดศูนย์แปด
แม่นถ้ารูดก็รูดคือรูดรูดแปดจะว่าศูนย์แปดแม่นว่ารูดแปดแม่แต่เพิ่นสิเป็นแต่ศูนย์แปดคนมีโชคบอกกับศูนย์แปดปฏิวัติอีกล่ะ
ครับ <laughs> เอาก็ออกล่างมาศูนย์แปดแปดศูนย์เองเลยพ่อ
<laughs> เออก็เต็มเต็มหมดแล้ว
เต็มเต็มเนาะ
เออ
<coughs> เบิ่งนะครับเลขเลขหลักพ่อเลขวิ่งเลขเด่นพ่อนี่ศูนย์สี่แปดมีโอกาสจับคู่กันมามากๆเลยสำหรับงวดนี้
แม่นแม่น
ครับแต่ว่าพ่อเสริฐจับตอนนั้นพ่อเสริฐเด่นไว้ที่ศูนย์สี่แปดเม็ดเดียวตอนแรก
แม่นแม่น
บาทนี้ส่วนเลขสองตัวบนเนี่ยพ่อเสริฐวงไว้ที่สี่แปดกับแปดแปด แล้วก็ศูนย์แปดกับสี่ศูนย์เป็นตัวรอง
แม่น
นะครับส่วนด้านล่างหนึ่งแปด หกแปด เจ็ดแปด สี่สอง ห้าสี่เป็นตัวกัน
เป็นตัวกันไว้ซุ่มนี่
ครับส่วนล่างเน้นไปที่เก้าสอง
แม่นเก้าสองเม็ดเดียว
ครับแล้วก็ตัวรองคือเจ็ดสอง ห้าสอง เก้าศูนย์
แม่น
นะครับบานี้มีกันคือศูนย์ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ เก้าสี่และแปดศูนย์นี่เป็นชุดกันล่าง
ถ้า ถ้าหากถ้าหากว่าอ่าทาง วงในจะเฮ็ดเราจะเฮ็ด เอฟ ซี ก็คือศูนย์ศูนย์นั่นแหละตัวมันจะมา
ระวังดีๆศูนย์ศูนย์
ระวังดีๆอย่าประมาทเด็ดขาด
ครับ อย่าประมาทศูนย์ศูนย์
เออเพราะว่าศูนย์มันมาแห้ง
นะครับตัวใดที่คนบ่ซื้อนั่นแหละเขาสิเอามันมาออก
แม่นแม่น
เลขมันมักเป็นอย่างสั่นเนาะ เอาบาดนี้หลังจาก ที่เบิ่งปริศนาที่ อาจารย์เพิ่นนิมิตเห็นอยู่เทิงฟ้าแล้วแล้วก็ประกอบกับความฝันของพ่อเสริฐนะครับที่ไปกับลูกชายหลุมศพสี่หลุมไปขุดหูขี้โปม
แม่น
ไปพ่อขี้เข็บตะขาบ ตะขาบสองตัวเอ๊ะตะขาบนี่ถ้าตีเป็นเลขมันสิเป็นหยัง
ถ้าจะตีเป็นเลขตามอยู่ในตำราจีนมันเป็น อ่าหกสามแปดสาม
หกสามแปดสามมันบ่พ่อถ้าในตำรามันบ่ครับ
แม่นแต่ตามตำราจีนเนี่ยแต่ตะขาบนี่บ่ได้เกี่ยวกับบ่ได้เกี่ยวกับหลุมศพบ่ได้เกี่ยวกับหัวเลย
ครับถ้าตีตะขาบซื่อๆครับอืม
อ่า แม่นเป็นหกสามกับแปดสาม แต่ว่าอันนี้เขาตีเป็นภาพรวมคือหลุมศพนี่มันต้องสำคัญอยู่แล้วครับมันต้องมีหลุมศพ
ครับหลุมศพสี่หลุม
แม่น
นะครับแล้วมีตะขาบสองตัว พอเสริฐเลยมั่นใจไปที่หกสี่สองเลยบาทนี้เขียนให้แดงจึงคืงเลยครับ
แม่น
ตอนนี้ให้ว่าตัวที่เน้นที่สุดคือหกสี่สอง
หกสี่สอง
นะครับแล้วสองตัวผมบริวงไหมวงบ่พอสี่สองนี่
กา แต่ตามว่าตามว่าเลขตัวที่สองนี่
วงรถเนาะ
วงไปรถแต่ว่ามัน คือคือตอนตอนที่พอเสือลงตัวนี้มันเป็นเลขล่าง
ครับ
อ่าที่สองเป็นเลขล่าง แต่ว่ามันเฮาดึงเพิ่นมาบนเพราะว่าย่านเลขมันพลิก
มีโอกาสมาบน
แม่น
ครับสี่สองมีโอกาสมาบน
ย่านมันพลิก อ่าพอเสือยิ่งลงไปทางล่างตะกอนแล้วล่ะเลข
นะครับ บาทนี้ถ้าสี่สองมาบนนี่ผมว่าแปดแล่นลงล่างคัก
นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะพอเสือคิดว่าแบบเดียวกันนี่แหละคิดว่าจะเป็นแบบนั้น
ครับบาทนี้พ่อเสริฐก็เลยมายืนศูนย์แปดไว้ข้างล่างนั่น
แม่น
นะครับศูนย์แปดอยู่บนด้วยแปดศูนย์อยู่ล่างเนี่ย
นั่นล่ะ นั่นล่ะนี่คือคือวิธีกัน
นะครับ
วิธีกัน แต่ถามพ่อเสือว่าเม็ดเดียวเดี๋ยวพ่อเสือ ว่าเม็ดเดียวพ่อเสือก็จะฟันไปบนพ่อเสือกับฟันแปดศูนย์ล่างสี่สองหมดแล้ว เคียงเคียงหมดแล้ว พอพอพอเลขก็เป็นมากสี่เด้
ครับ
มักส่วนตัวแท้
ยังยังเชื่อมันในตัวอาจารย์นะเชื่อมันในคำคำบอกของเพิ่นว่าเพิ่นมาเบิ่งรถฟ้าออกพรรษาแล้วก็สิปล่อย
ครับ ครับ
มันก็ชัดเจนเสียเหลือเกิน มันบ่แม่นว่าเฮาสิอุปโลกว่าผู้ใครจะไปเขียนทั้งฟ้าได้บ่ล่ะ
อืม ครับ แม่นพ่อแปดแปดศูนย์บ่พ่อ
แม่น
แสดงว่าแปดศูนย์กับให้ว่าตอนนี้คือเน้นขึ้นมากคือกันแล้ว
แม่นแม่น มันก็เน้นมาแต่ตัวแรกพี่ละแต่ชุดในชุดลูกเด่นเลขรองในกันพี่ละ
อ๋อ เน้นมาตั้งแต่พีแล้วเนาะเอาบ่
เออเออแม่น เฮาเฮาวงมาแต่ตัวแรกแล้วแต่เที่ยวแรกแล้ว
ครับ สามตัวเน้นๆตอนนี้เด้อครับ บาทนี้เด้อมีศูนย์สี่แปด แปดศูนย์แปด แล้วก็หกสี่สองนี่คือตัวเน้นของพ่อเสริฐตอนนี้สำหรับเลขสามตัว เน้นอยู่สามหางนี้ครับ ส่วนสองเลขสองตัวตอนนี้นะครับก็ก็เน้นชุดนี้ละคือเก่านี่ละแต่ว่า
อืม
สี่สองนี่เพิ่มมานำ
มัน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 เป็นตัวโผล่ขึ้นมาใหม่
ครับเป็นตัวโผล่ขึ้นมาใหม่
อืม
นะครับเห็นอยู่เทิงฟ้าแล้วก็กับความฝันมาประกอบกัน
แม่นขี้เข็บสองตัว
นะครับ สี่สอง
แล้วก็หลุมศพ
ครับ
ที่หลุมนั่นล่ะตีใส่ตัวนั่นล่ะแล้วก็ทะเบียนรถก็หกสองสี่
ครับ
ทะเบียนรถนั่นล่ะมันมันไปเข้ากันเบิดมันมันโยงใส่กันเบิด
ทะเบียนรถกับหกสองสี่
แม่น
อ๋อมอเตอร์ไซค์ของพ่อเนาะ
เออคันนั้นล่ะคันที่ให้โชคดีๆนั่นแหละ
อื ม
ให้โชคมานี่จะว่าจังหวัดแล้วออกมานี่
ครับ
ตลอดเลย
มาประจวบเหมาะกัน
งวด งวดงวดที่คนมีโชคว่าหยังอันหกเจ็ดเจ็ดหกกันเด้
เมื่อวานนี้ผมกับเห็นทะเบียนรถนั่นแหละกำลังคิดพอเลือกเลขเล่าอยู่สองสี่เป็นตามาบ่น้อคิดเบิ่งของประเสริฐแล้วก็เบิ่งของอาจารย์ไข่อาจารย์ไข่ก็เน้นมาสองสี่
อืม เออ เออ
บานี้รถแล่นไกลขั้นใดกับสองสี่สองสี่สองสี่เอ้านำกันนะ
อ่ะมีแห้งมันบ่เมื่อคืนนี่
แต่ว่าแต่ว่าเพิ่นจะให้ล่ะเพิ่นจะให้เฮา
เมื่อคืนมีแห้งมันบ่
เออ
มีแห้งครับมีแห้งได้เหล้า
คือคือคือเพิ่นจะให้ แล้วแล้วบัดที่นี่
ได้ค่าน้ำมัน
อ่า
ได้ค่าน้ำมันเลย
บัดที่นี่พ่อเสือก็มั่นใจว่าลาวพ่อเสือวันมือเรียกไงออกแต่คือเขา
ครับ
มั่นใจว่าแต่คือเขา
เหล้ายังสิเดินต่ออีกคือเก่า
เดินเดินเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าเลขพ่อเสือลาวนี่
อืม ครับ
กำลังฟังแม่นบ่ค่ะ
บ่เลขพ่อเสือเนี่ยถ้าถ้าถ้าผู้ใดเคยเรียนมาตลอดตลอดนี่จะหลุดแค่งวดเดียวแล้วก็มาเรื่อยๆแล้วก็หลุดงวดเดียวแล้วก็มาเรื่อยๆจังซี่ทุกแนวทางเลย
จับดีๆ
แม่น
นะครับจับดีเพราะว่าเลขมันจะหลายตัวแน่
จับตามันมันหลายโตบ่พ่อเสริฐ
ก็ก็บนบนแปดหางล่างแปดหางแต่ก็เน้นให้สามหางสี่หางบางงวดก็
อืม อ๋อ
ครับ
เน้นให้สองหางบางงวดก็หางเดียวโคโล
อืม
ครับ
แล้วแต่แล้วแต่มือเฮามั่นใจ
อืมอืม
แต่ว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
แม่นแยกบนแยกล่างให้
ครับแยกบนแยกล่าง
อืม
อืม
บ่ได้กลับแม่นบ่คือเอาตรงๆเลย
กลับนำตัว
ส่วนมากส่วนมากก็กลับอยู่แต่ว่าแต่ว่ามันหังออกแต่ตัวตรง
อ๋อ
เพอพอเสือมีหลักหน่วยให้เบิ่งไง
ครับ
เลขวิธีวิธีที่เด่นน่ะหลักหน่วยมีให้เบิ่งอยู่แล้ว
อืมอ๋อๆๆๆอือๆ
เอาสำหรับเลขรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนก็คือมื้ออื่นนี่นะครับสิออกแล้วมาลุ้นกันนะครับงวดนี้ก็หลังจากงวดที่ผ่านมานี่หลุดไป
แม่นหลุดไป
เลขหลักก็หลุดหลุดหมดเลยงวดนี้ลุ
แต่อย่าอย่าเผลอเด้อคันหลุดงวดหนึ่งอะ
เออสามตัวระวังสามตัว
แมน งวดนี้ลุ้นสามตัวแตก
อา
ระวังระวังระวังรุ่นสามตัว
นะครับ ถ้าบ่หกสี่สองนี่อาจจะเป็นศูนย์สี่สองก็เป็นไปได้คือกัน
ถ้าหากถ้าหากว่าถ้าหากว่ามันจะมาเบิ้ลมันก็ก็คือก็คือเล่นได้เห็นก็คือศูนย์แปดแปดนั่นแหละ
หมอที่ปูบอกว่าศูนย์อยู่หม้องนี้
เออสี่อยู่หลักเออสี่ใส่หลัก
ศูนย์ แมน ครับ
ปักอยู่ไป
นั่นแล้ว
มันก็มันก็เป็นศูนย์สี่แปด
แปดอยู่หลัง
แปดอยู่หลังนี่นะเพราะเพราะว่าเออมันมันยังก็สี่ใส่หลักปักอยู่ไปไหม
ครับ ครับสี่อาจจะเป็นสี่ก็ได้
แม่นหรือเป็นหนึ่งก็ได้แต่ว่าหนึ่งนี่หนึ่ง
นะครับ ครับหรือเป็นหนึ่งก็ได้
หนึ่งมันมีมันมีมาเพราะแต่ว่าเลขพอเสือพอเสือกับมีแต่ตัวกันซื้อหนึ่ง
นะครับ ครับถ้าว่าเป็นศูนย์สี่สองเอ้ยถ้าว่าเป็นศูนย์สี่แปดสิลบมาใส่สี่สอง
กันไว้ แม่น
ประมาณนี้นะครับเอาบาดนี้
ไอ้ตัวที่สองนี่ถ้าถามว่าตามสูตรบ่มันบ่ได้ตามสูตรอะเพียงแต่ว่า
ครับ
มันสิหนีหนีเลขเลขดัง
อืม
คันมันสิเป็นไปคือหนีเลขดัง
ถ้าเธอเขาอ่าเตะหนีจากเด็กดังตี
แม่นแม่นแต่แต่สิยังโค้งสี่ไว้ตัวหนึ่ง
แน่แน่ ของโทรศัพท์เป็นหยังคือเต้นบึบๆจั่งซี้น้อบาดนี้เนาะ
มันแม่นสิถือลอตเตอรี่วันที่หนึ่ง
มันใกล้กัน
<laughs>
ใกล้ตัวนั้น
ไฟสถิตติคือคนนี่
อ้าว
อ่าคนมีโชคก็เอาเอาเอาภาพไปอ่าดวงจันทร์ให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำ
ครับ
อ่าเป็นข้อมูลยืนยัน หรือว่าเขาจะจะตีไปตัวอื่นคือจังนั้น ป้าละว่านั่นน่ะเป็นเฮ็ดเป็นศูนย์ห้านั่นน่ะก็แบบเดียวกันนั่น
บางบางบางเทื่อ อ่า ตาแต่ละคนเบิ่งอาจสิเห็นบ่คือกันเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่าบอกคำนี้มาแล้ว เอฟ ซี พอเสิร์ชคอมเมนต์เข้ามาพอเสิร์ชส่งบ้านประมาณห้าร้อยกว่าคน คอมเมนต์เข้ามาประมาณสิบกว่าคนนะเห็นศูนย์ห้า
อืม
ศูนย์หาอยู่ข้างบน
อ๋อศูนย์ห้าติ
แต่ว่าแต่ว่าพอเสิร์ชบ่เห็น
ครับ
ตัวศูนย์ห้าบ่เห็นแต่ เอฟ ซี เขาจะคอมเมนต์ว่าเห็นเป็นศูนย์ห้าเด้อพ่อเขาจะว่าสิ
ครับ อ้าว ก็โชคไผมันมันล่ะไป <laughs> โชค
แม่น <laughs> ตัวพอเสิร์ชเห็นมันออกไปแล้วเด้
ครับ สองสี่ มันได้ออกลาวแล้วเนาะ
แม่นแม่น
มันบ่แน่เดะพ่อ มันมารัฐบาลไทยก็ได้เดะ ดีบ่ดีเอาสามตัวลาว
แม่นแม่น
อืม
หกสี่สอง ตีลังกาเป็นเก้าสี่สองก็เป็นไปได้คือกันเดะแม่นบ่ล่ะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้พ่อเสิร์ชฝาก ไอ้ยังตั้งของอยู่บ่เนี่ย
ครับ ยัง
จ้า
ตั้ง
ตั้งอยู่พ่อ
อ่าอ่า
อยู่ค่ะตั้งอยู่
อ่าฝากฝากไอ้ อ่าความปรารถนาถึง เอฟ ซี ที่อ่าคอมเมนต์ใส่พ่อเสิร์ชได้เด้อ เสียหายทั้งพ่อเสิร์ชทั้งคนมีโชคแหละ
อ้าวเพิ่นว่าจั่งใดล่ะพ่อ
อ่า ว่าพ่อเสิร์ชขี้โม้ขี้คุยกับคนเก่านั่นแหละ
อ๋อ
คนเก่านั่นแหละอ่า
<laughs> ผมว่าอาจสิเป็นคนแถวนี้ใกล้ๆนี่ล่ะ
อ่าคนเก่านั่นแหละคนเก่านั่นแหละ
โรคจิตซื่อๆดอกพ่อเสริฐ
อ่าพ่อเสิร์ชบอกว่าจังซี่
ครับ
ถ้าเจ้าบ่มักพ่อเสิร์ชน่ะ เพื่อนขึ้นหน้าจอตัวบ่ไงว่าพ่อเสิร์ชน่ะเจ้าเลื่อนผ่านได้เจ้าจะเข้ามาเบิ่งดอกมันเสียอารมณ์แล้วมันก็เสียศรัทธาผู้
<laughs>
เอฟ ซี ที่เขาเจ้าตาม
ครับ
คนเบิ่งพ่อเสิร์ชเป็นหมื่นเป็นแสนเจ้าแค่ สองสาม คนมันเอาบ่อยู่ดอก อ่า
<laughs>
พ่อเสิร์ชบอกเลยว่า อ่า คนไม่มีการศึกษาพูดอะไรออกมาจะไม่ค่อยคิด ไม่เหมือนบัณฑิตเขาคิดแล้วก่อนค่อยพูด
อืม อืม โอ้ คมอีหลีพ่อคำนี้
นะให้ เอฟซี
<chuckles>
มีข้อคิดเห็น
ครับ แต่ว่าก็ คือว่าล่ะเนาะ เป็นแค่ส่วนน้อยดอกนะครับ
แม่น
ก็
อ่าน้ำหน่อยจอมแพ้ไฟ
ครับ บางคนเพิ่นก็ คือ ใช้อารมณ์โดยส่วนตัวตัดสินมากเกินไปก็มีคือกัน
แม่นแม่นแม่น
ก็มันก็เป็นธรรมดาของคนล่ะ ก็บ่ บ่ บ่ต้องใส่ใจ บ่ต้องสนใจก็ได้ดอกพ่อ
แม่นก็ก็ก็ผ่านๆไปเลย
นะครับ
ก็ผ่านๆไปก็แสดงว่าเจ้ายังบุญบารมีบ่ทันถึงพ่อเสริฐอืม
อืม
ให้เจ้าสะสมบุญเจ้าซะก่อน
อืม
จังเห็นพ่อเสริฐตัวจริง
ครับ
ค่ะ
ต่อไปพ่อเสริฐจะจะตั้งสำนักขึ้นมาเดี๋ยวเจ้าสิได้มาหาพ่อเสริฐดอก บ่ทันโดนดอกเดี๋ยวก็เห็นกัน
ครับ
อ่า ออฟฟิศแล้วก่อนติ
แม่น เพราะสถานที่ วี เอฟ ซี เพิ่นยื่นข้อเสนอมาว่าอ่าสถานที่บ้านมันแคบเพิ่นน่าจะน่าจะเป็นสันโนนที่ข้างเขามาทางป่ายางพุ่นล่ะ
อ๋อ
ตกลงกันไปล่ะ
อ่าเพิ่นที่เพิ่นสิกันมาถ้าถ้างวดนี้แตกปุ๊บตัวใดตัวหนึ่งอ่ะก็คือเห็นกันทันทีเพราะว่าสาย
อืม
อืมเพิ่นมาเว้าไว้แล้ว
บุญเพิ่น
มันมาเพิ่นเพิ่นเว้าไว้แล้วแล้ว
เพิ่นเพิ่นเรียบร้อยเพิ่นคุยกันตลอดแล้วคือคือเพิ่นจะมาซื้อที่หม้องใดหม้องหนึงแล้วเฮ็ดเป็นสำนัก
ครับ
อืม
แยกต่างหากจากบ้านเลย
จากบ้านเลยคือคือว่าเพิ่นมันต้องรองรับแบบแบบที่อาจารย์ที่เขาเจ้าดังๆอ่ะต้องรองรับ
มีหม้องจอดรถจอดหยังนำ
แม่ต้องรองรับแบบนั้นนำ
อืม
ค่ะ
เพราะเฮาเฮาเฮาถือว่าเฮาบ่ดังแต่เฮาก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้แหละ
ครับ ครับ
ค่ะ ค่ะไปเรื่อย
เออ
ๆ นี่ล่ะ
เออ
ค่อยเก็บกินไปเนาะพ่อเนาะ
เก็บกินไปเรื่อย
แม่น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 
ๆหลุดแหน่
ครับ
เข้าแหน่
แม่นก็ธรรมดา
เป็นเรื่องปกต
ธรรมดา
ิ
เพราะว่ามันเป็นของบ่มีหักแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าถามว่าเรื่องคำนวณก็คำนวณอีหลีแต่ว่ามันก็ที่พ่อเสริฐบอกว่าไอ้ไอ้ไอ้ถ้าทั่วโลกถ้าจำได้คนมีโชคก็จำได้พ่อเสริฐท่างวดนั้นจำได้ว่าเก้ามาหลักหน่วยแล้วก็มาบนแม่นบ่อืมท้าทั่วโลกที่มันออกศูนย์หนึ่งเก้าที่พ่อเสริฐบอกคำนี้นะ
อ้อ ถ้าพูดถึงคลิปนั้นที่พ่อเสริฐบอกว่า ขอท้า เอฟ ซี ทั่วโลก
แม่น
บางคนเพิ่นเข้า เพิ่นฟังแล้วเพิ่นเข้าใจผิด
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ว่าพ่อเสริฐนี่สิไปท้าแข่ง
บทอุตริว่าเก่งเก่งกว่าทุกคนสิในทั่วโลกสินะ
บ่แม่น เออ คือจั่งซี้
มันบ่แม่น
ความหมายของพ่อเสริฐ พ่อเสริฐบอกว่าจั่งซี้ ให้ท้า เอฟ ซี นี่ ให้ท้าพิสูจน์ ให้มาพิสูจน์ตัวพ่อเสริฐ
ว่ามันจะมาหรือบ่มาสินะ
ค่ะ
พิสูจน์ว่าที่พ่อเสริฐบอกว่าตัวเลขที่พ่อให้เนี่ย มันมีความแม่นยำ อ่ามันมีความแม่นยำอยู่
อืม
ถึงแม้จะไม่เข้าทุกงวด แต่ว่ามันส่วนมากมันก็เข้า ท้าพิสูจน์ให้มาเบิ่งว่าที่พ่อเสริฐเว้ามา ที่พ่อเสริฐให้มานี่ มันถูกต้องบ่ มันตรงบ่ ความหมายของพ่อเสริฐ พ่อเสริฐหมายความว่าจั่งซี้ แต่ว่าผู้เพิ่นฟังบ่เข้าใจเพิ่นก็ว่าสิไปท้าแข่ง อ่ามาท้าแข่งกับพ่อเสริฐ
เออเออ
บ่แม่นจั่งซั้นน่ะนะ
เออเออ
เพิ่นก็เข้าใจผิดไปจั่งซี้นะครับ
อาเข้าใจผิดนั่นน่ะ
เออ พอเสร็จก็เข้าใจความหมายเขาเจ้าอยู่
อืม
แสดงว่าเขาเจ้าเข้าใจผิดว่าเฮาเฮานี่ไปถือตนว่าเก่งกว่า
ครับ
เก่งกว่าผู้อื่นแต่มันที่จริงมันบ่ใช่เฮาเฮาถ้าว่าเลขเฮางวดนี่น่ะมาจะไหนก็มาแน่นอน
ครับ ครับ
ขนาดพวกไอ้คนมีโซ่ว่าให้ล้านเปอร์เซ็นต์พอเสือฟันเกินล้านไปเลย
ครับ
อ่าสำหรับงวดนั้นว่าน่ะไป
อา
นั่นล่ะ พ่อเสริฐก็เลยว่า ก็เลยท้าว่าถ้าเบิ่งเด้อ ประมาณนั้น ถ้าเบิ่ง
เออ
รอเบิ่ง รอพิสูจน์นี่คือความ
เออ
สิมาบ่วาง
หมาย เอ
เออ
อ สิมาหรือบ่มา
แล้วมันก็มาตามเจตนาที่เฮาเฮ็ดไว้เห็นบ่
นะ ครับแล้วมันก็มาเนาะ
แล้วก็งวดงวดห้าที่สามก็เห็นผลงานเต็มๆพอเสือก็บอกแบบเดียวกันว่าสามมาหลักหน่วยล้านเปอร์เซ็นต์คือกันมันก็มา
ครับ ครับมันก็มาอา
กับพ่อเสือก็บ่ได้คุยกับเว้ากับความจริง
ครับ
แต่ว่าบัดที่นี่อ่าผู้เพิ่นคอมเมนต์เพิ่นก็รอหกห้าหกงวดที่มันติดน่ะที่มันเข้าน่ะเพิ่นบ่ปากเด้พอหลุดปุ๊บเพิ่นมาหยุ่มเลย
ผู้ใดดมกินสมหัวหยองบ่ค่ะ
<laughs> เอาโอเคบ่
เอาเอาจะเฝ้าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊อุภัยยังติดใจอยู่งวดนี้ตัวใดอยู่ไทยค่ะพ่อ
ก็บ่เป็นหยังเนาะแนะ
งวดเนี่ย
ค่ะ
พอเสือมีความมั่นใจว่าแปดอยู่ได้
จ้ะ
เออ
เอาแปดอยู่หลักหน่วยเนาะ
เนาะ
แปด
ค่ะ
ท้าบ่
พ่อเสริฐ
อยู่หลักหน่วย
ท้าบ่
คิดว่า
ฮะ
ท้าบ่
บ่ท่าเพราะว่าเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเจ้าสิโยมเฮาเพราะว่า
ค่ะ
<laughs>
เพราะว่าเลขเลขงวดนี้มันดังเกิน
เออ
มันมันดังเกินบัดที่นี่ถ้ารู้จักคำว่าล็อกนะ
อา
ค่ะ
มันเป็นไปได้
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
เราต้องเข้าใจตรงนี้
อ๋อ
ครับ โอโอเคไปบัดนี้เจเจ
เอาบาน โอแล้วค่ะ
โอเค
โอไป
เพราะ
แล้วตั่ว
โอเค
ว่า
บาดนี้
แล้วเนาะ
เออเพราะว่ายังอันนี้อยากฮู้นะคะว่าตัวใดสิอยู่ท้ายไหมคะ
ครับ
พอใส่ก็บอกคำเก่าตั้งแต่มื้อที่แรกแล้ว
สิไปจอบโยมเอาดินี่โอ้
เอ๊ะ
คนแถวนี้ล่ะสนะ
พวกพ่อใส่ก็บอกตั้งมื้อที่แรกแล้วว่าแปดคือคือฟันนะว่าแปดมา
ครับ
ค่ะ
เออ
เอาโอเคครับก็สมมาพระควรแก่เวลาเนาะอ่ามื้อนี้ก็สิรบกวนพ่อเสริฐส่ำนี้แหละครับพ่อขอบคุณ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับผม
พ่อหลาย ๆ ครับ
ครับผมครับผมร่ำรวยร่ำรวย
ขอบคุณค่ะ